แรงงานต่างชาติเหล่านี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานฟิลิปปินส์ออกนอกหอพักไปซื้อของและไปทำงานได้ตามปกติแล้ว หลังจากที่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานายฉีเย่าชังผู้ว่าการเมืองเหมียวลี่มีคำสั่งห้ามแรงงานต่างชาติในเมืองเหมียวลี่ออกนอกเคหสถานตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนทั้งนี้เนื่องจากเกิดคลัสเตอร์แรงงานต่างชาติในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ในเมืองเหมียวลี่จนกระทั่งล่าสุดหลังจากที่มีการควบคุมการระบาดได้แล้วเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนผู้ว่าการเมืองเหมียวลี่ประกาศยกเลิกคำสั่งห้ามดังกล่าวอนุญาตให้แรงงานต่างชาติสามารถออกนอกหอพักไปซื้อของใช้ประจำวันหรือออกไปทำงานได้ตามปกติแล้วโดยก่อนหน้านี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าคำสั่งห้ามแรงงานต่างชาติออกนอกหอพักดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ผู้ว่าการเมืองเหมียวลี่ยืนยันคำสั่งดังกล่าวพร้อมระบุว่านี่เป็นวิธีการควบคุมการระบาดที่มีประสิทธิภาพพร้อมย้ำว่าเมื่อการระบาดได้รับการควบคุมแล้วก็จะยกเลิกคำสั่งห้ามดังกล่าวและยอดผู้ติดเชื้อในเมืองเหมียวลี่ลดลงเป็น0รายแล้ว อัญชันทรงพุทธรายงาน